เป๊กสัณณ์ชัยจัดงานวันเกิดให้หนุ่ยอำพลในวัย 60 ปีสะดุดตาหล่อมาก ครั้งหนึ่งหนุ่ยอำพลเคยคบหาดูใจอยู่กับนักร้องชื่อดังอย่างมาช่าวัฒนพานิช จนตัดสินใจแต่งงานกันและมีลูกด้วยกันหนึ่งคนได้แก่กายนวพลลำพูนต่อมาทั้งคู่ก็ได้หย่าร้างกัน โดยหนุ่มกายได้อาศัยอยู่กับแม่มาช่าเป็นส่วนใหญ่แต่หากมีเวลาว่างก็จะไปหาพ่อหนุ่ยบ้าง และต้องบอกเลยว่ากายนวพลนั้นเป็นอีกหนึ่งทายาทคนดังที่สาวๆต่างพากันกรี๊ด แต่เราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นหน้าค่าตาตามสื่อสักเท่าไหร่ แม้เจ้าตัวจะมีช่องทางสื่อสารทางโซเชียลมีเดียแต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้และอัปเดตให้แฟนๆได้ติดตามกัน ทำให้แฟนๆอดคิดถึงกายนวพลกันอยู่ไม่น้อยล่าสุดทางด้านเป๊กสัณณ์ชัยจัดงานวันเกิดหนุ่ยอำพลอายุครบ 60 ปี โดยมีเพื่อนๆในวงการบันเทิงมาร่วมงานกันอย่างมากมาย ซึ่งงานนี้ได้มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมใบหน้าหนุ่ยอำพลในวัย 60 ปี กันอย่างมากมายว่ายังหล่อเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน